วันนี้ก็มาพบกับช่อง PP Channel นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวนมตาหมีนะคะ นมตาหมีค่ะ ประโยชน์ของนมตาทุกคนรู้ไหมคะว่านมตาหมีมีประโยชน์อย่างไรบ้างค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบของนมตาหมีกันนะคะ นมโค 92% นมผงขาดมันเนย 0.99% วิตามินและแร่ธาตุ 0.57% และสารทำให้คงตัวค่ะ ค่ะ ประโยชน์ของนมตาหมีนะคะ 1. แคลเซียมสูงมีส่วนประกอบ ช่วยในกระบวนการสร้างกระดูกและฟันที่แข็งแรงนะคะ 2. ไขมันต่ำมากค่ะ 3. มีวิตามิน B1 B2 B6 แล้วก็ B12 ค่ะ เขาบอกกันว่าวิตามิน B12 นะคะ มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของระบบประสาทและสมองค่ะ 4. มีวิตามิน E สูง วิตามิน E ช่วยในกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระค่ะ แล้วก็ 5 ค่ะ วิตามิน E สูง มีส่วนช่วยในการสร้างคอลลาเจนนะคะ เพื่อการทำงานตามปกติค่ะ ของกระดูกอ่อนค่ะ 6. มีวิตามินดีสูงค่ะ วิตามินดีช่วยในการดูดซึมตามปกตินะคะ ของแคลเซียมและฟอสฟอรัส 7 นะคะ สุดท้ายมีวิตามิน A สูงนะคะ มีส่วนช่วยคงสภาพปกติของการมองเห็นนะคะ ตามนี้นะคะที่เราพูดไปแล้วก็นี่ค่ะ ข้อมูลโภชนาการนะคะ ตามนี้ให้พลังงานทั้งหมดนะคะ
90 กิโลแคลอรี่
มันนมตาหมีนะคะ 140 มิลลิลิตรนะคะ หาซื้อได้ที่เซเว่นหรือว่าร้านจำหน่ายทั่วไปค่ะ เพียงแค่ 14 บาทค่ะ มีหลายรสชาตินะคะ อันนี้เป็นรสจืดค่ะ นี่ค่ะวันนี้เราก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
DJ มอสรีมิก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 